สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะใช้ไฟ Nanlite Compac สองร้อย บี หนึ่งดวงในการถ่ายอาหารกันนะครับ เจ้าไฟ Nanlite Compac สองร้อย บี นะผมก็คือมันเป็นไฟ panel นะผมที่มีหน้ากว้างค่อนข้างใหญ่นะผมทำให้มันสามารถถ่ายเนี่ยออกมาแล้วได้แสงนุ่มไอการที่ได้แสงนุ่มออกมาเลยโดยที่ไม่ต้องผ่าน softbox เนี่ยมันดีมากๆนะผมมันทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายมากเพราะว่าเวลาเราไปไหนมาไหนหรือว่าจัดไฟถ่ายเนี่ย softbox คือไม่ต้องใช้เลยแสงก็จะนุ่มออกมาเลยเช่นกันนะครับผมที่ไอไฟ Nanlite Compac สองร้อย บี ตัวนี้เนี่ยสองร้อย ก็คือมาจากสองร้อย วัตต์นะครับตัว B ย่อมาจาก Bicolor ซึ่งมันสามารถปรับเควินนะครับได้ตั้งแต่ สามพันสองร้อย เควินจนถึง ห้าพันหกร้อย เควินเลยนะครับทำให้เราสามารถใช้งานได้หลากหลายแล้วก็ปรับตามสถานการณ์หน้างานได้ดีนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมจะใช้ไฟ Nanlite Compac สองร้อย บี นะครับผมถ่ายอาหารโดยที่ไม่ผ่าน softbox เลยนะครับผมซึ่งวันนี้เมนูอาหารที่เราจะถ่ายกันก็คือเป็นสเต็กนะครับผมกับพาสต้านะครับผมผมจะจัดให้ดูด้วยว่าไฟที่เป็นไฟ panel อย่างนี้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับไฟที่เป็นไฟสตูดิโอเนี่ยเวลาจัดถ่ายอาหารโดยไม่ผ่าน softbox เนี่ยแสงที่เราได้มันต่างกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ครับเราก็จัดอาหารเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อให้เห็นความแตกต่างชัดเจนนะผมจะเอาไฟ Nanlite เอฟ เอส สามร้อยครับผมซึ่งเป็นไฟที่เป็นสตูดิโอทั่วไปนะผมซึ่งไม่มี softbox นะถ่ายให้ดูก่อนนะเพื่อเห็นความแตกต่างว่าเมื่อเทียบกันกับไฟ Nanlite Compac สองร้อย บี ซึ่งเป็นไฟ panel เนี่ยที่มีขนาดใหญ่กว่าเนี่ยแสงที่ได้ออกมาจะนุ่มหรือว่าแข็งต่างกันขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคตอนนี้นะผมผมใช้ไฟ Nanlite เอฟ เอส สามร้อยนะผมในการถ่ายอยู่นะจะสังเกตว่าแสงที่ได้ออกมาเนี่ยจะค่อนข้างแข็งเลยนะผมซึ่งเมื่อเทียบกันกับไฟ Compact ที่ผมจะเปลี่ยนเนี่ยตัวนั้นจะแสงที่นุ่มกว่ามากก็เดี๋ยวดูตามภาพได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเราก็ใช้ไฟนะผมซึ่งเป็นไฟ Nanlite Compac สองร้อย บี แล้วนะครับผมสังเกตนะครับว่าเอาขึ้นมาตั้งเนี่ยผมตั้งบนโต๊ะธรรมดาเลยตั้งดื้อๆเลยแต่สังเกตว่าเนี่ยขนาดมันใหญ่กว่านะครับผมแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าตอนถ่ายออกมาเนี่ยแสงมันจะนุ่มขึ้นไหมนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมผมก็ใช้ไฟ Nanlite Compac สองร้อย บี สังเกตว่าแสงเนี่ยจะนุ่มมากนะผมก็คือนุ่มกว่า เอฟ เอส สามร้อย อยู่มากนะผมเพราะว่าไฟมีขนาดใหญ่กว่าเนาะผมว่ารูปโอเคแล้วแต่ผมคิดว่าตรงสเต็กเนื้อเนี่ยมันมืดๆไปหน่อยผมจะตั้ง reflect เพิ่มนะผมโอเคตั้งเพิ่มตรงนี้นะผมสังเกตนะพอเวลาตั้งเพิ่มเนี่ยอพอมี reflect เนี่ยตรงนี้จะสว่างขึ้นมาทันทีเลยตรงเงาของสเต็กเนี่ยก็ทำให้ภาพมันดู detail มากขึ้นนะครับผม ข้อดีข้อหนึ่งในการที่เราใช้ไฟต่อเนื่องในการถ่ายนะครับผมก็คือเนื่องจากมันเป็นไฟต่อเนื่องเนี่ยก็คือเราสามารถใช้กล้องอะไรถ่ายก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ก็ได้นะเราสามารถใช้กล้องเนี่ยมือถือครับผมขึ้นมาถ่ายได้เลยนะครับแล้วก็แสงที่เราจะได้ก็คือแสงเดียวกับที่ตาเราเห็นเลยนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดจัดแสงดีๆเนี่ยเราสามารถใช้มือถือถ่ายเพื่อเอาไปโพสต์ Facebook อะไรพวกนี้ก็คือมันก็เพียงพอแล้วด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคลองดูนะ โอเคครับผมก็ถ่ายเสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วผมไฟ Nanlite Compac สองร้อย บี ใช้งานง่ายแล้วก็พกพาสะดวกมากครับผมตัวนี้แนะนำเลยนะครับผมก็ อี พี ต่อไปคือ อี พี ที่เก้านะครับผม อี พี นั้นน่าสนใจแน่นอนครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะแล้วไปดูกันนะว่าผมจะใช้ไฟดวงไหนถ่ายอะไรกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ